บอกลาความโสด คารีน่า นางฟ้าลูกยางไทยประกาศเข้าพิธีสมรสวันอาทิตย์นี้ หลังจากมั่นหมายกับหนุ่มรู้ใจคนสนิทไปตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาล่าสุดคารีน่า คราวเซอร์วอลเลย์บอลสาวคนสวยลูกครึ่งเยอรมัน ไทยก็ได้ประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการเรียบร้อย โดยจอมตบสาววัย 34 ปีได้ลงภาพชุดพรีเวดดิ้งผ่านอินสตาแกรมคารีเนโน 12 ของตัวเองพร้อมแคปชั่นประกาศเรียนเชิญแขกมางานสมรสใจความว่า ขอใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นสื่อเพื่อเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านญาติสนิทมิตรสหายและเพื่อนๆทุกคนมาร่วมเป็นสักขีพยานในงานมงคลสมรสของเราสองคนด้วยกันนะคะ คารีน่า พี่โอ วันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 ณ บ้านเลขที่ 23 หมู่ 5 บาท ดงบัง ต.หนองคู อ.เมือง จังหวัดยโสธร 35000 ร่วมรับประทานอาหารเย็น โต๊ะจีน 18:30 น.ธีมน้ำเงินน้ำตาล ฟ้า หมอลำซิ่งมาเด้าหน้าห้านนำกันจ้า ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพนับถือและขออภัยหากมิได้เรียนเชิญด้วยตัวเองสำหรับคารีน่ามีประสบการณ์ลงเล่นให้กับหลายสโมสรทั้งนครนนทบุรี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บางกอกกลาส ขอนแก่นสตาร์วีซี นครราชสีมาคิวมินชีวีซี ไดมอนด์ฟู้ดและเคยได้รับโอกาสเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่ลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 ที่เมืองริมินีประเทศอิตาลีมาแล้ว